ดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับช่อง HeimerGinger นะคะ วันนี้เป็นวันที่ skin Stargazer เข้าแล้วค่ะโดยที่จะมี skin Stargazer Talon Gwen แล้วก็ Sona รวมถึง Talon Prestige ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลาย skin ที่มาแบบสั้นๆเนาะไม่มีอะไรมากรวมถึงมันเป็น patch อัปเดต patch ใหญ่ด้วยกับพวก buff nerf พวกปรับไอเทม แล้วก็มี Wild Pass เข้ามาใหม่รวมถึงจะ re season rank ด้วยนะคะ ซึ่งจะ re season ในวันที่ 18 หลังจากที่เราอัพคลิปนี้ไปมันก็คงรีแล้วแหละ เพราะว่า เราก็มาทำคลิปทีหลังอะเนาะ รวมถึง Heimerdinger เข้าแล้วค่ะ เย้ เราก็มาดูกันว่าตอนนี้มันมีอีเวนต์อะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีอีเวนต์ Get Skin Test in Heimerdinger Text Frenchie นะคะ ก็จะเป็นการเล่นเกมไปเรื่อยตาม quest นะคะ แล้วก็จะเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยเพื่อมาปลดล็อก skin เนาะ ซึ่งเขาก็แจก skin เยอะเหมือนกันนะ แจก4 skin เลย แล้วก็นี้จะเป็นอีเวนต์ครบรอบ 4 ปีค่ะ เราก็สามารถเข้าไปเล่นแล้วก็รับของรางวัลต่างๆ ได้ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะมากดซื้อทุกอย่างกันก่อนนะคะ ลืมบอกว่าของเกวนเนี่ยเขาจะมีตัวของสี chroma ด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องมีเกวนก่อนถึงจะซื้ออันนี้ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ดู loot กันนะว่าเท่าไหร่ ซึ่ง Talon น่าจะอยู่ที่ 800 นะคะ เราจะไม่ผิด ตอนนี้เรามีอยู่ 17,509 คือเรากำลังชั่งใจหีบนี้ว่าเราจะสุ่มทั้งหมดเลยดีไหม แต่ว่าถ้าสุ่มทั้งหมดมันจะได้อันนี้เลยนะเว้ย โอ้ my god แรงมาก มันไม่เอาลงไอ้ตู้ Loot Hextech แล้วหรอ มันไม่เอาลงแล้วจริงๆด้วยอ่ะ แรงเกินคุณนะ เดี๋ยวเรามาดู rate กันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ rate น่าจะเหมือนเดิมที่แบบมันสุ่มไป 95 รอบ View probability สิ นี่ไง อุอยู่นะ <laughs> ทำไงดีอ่ะ คืออันนี้เราเล็งว่าเราอยากได้นะ แต่แบบ แต่ว่าอย่างอื่นเราก็มีแล้วอ่ะหรือเราต้องตัดใจ ทำไมเขาไม่เอามาลงในนี้อ่ะเนาะทำไมเขาไม่เอามาลงตู้ Loot Hextech เหมือนเดิมอ่ะทำไม เราต้องสุ่มจริงๆหรอ มันดูไร้สาระเนาะทุกคนว่าไหม เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าซื้อ skin ครบแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะคะ นี่ collection rewards โอเคเราขาดแค่แจ็คแล้วก็อีก 3 ตัวนะคะ เฮ้ย แต่ว่าเราต้องสะสมไอ้ Twisted Fate ด้วยนี่หว่า เพราะงั้นไม่เอากันดีกว่าเนาะ เราเอาแค่ 3 ตัวข้างล่างดีกว่า Move มา part ที่สุ่มกาชากันดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปสุ่มกาชาเราขอแนะนำร้านเติมเกมเผื่อใครไม่รู้ว่าจะอยากเติม skin Stargazer กับใครนะคะ ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอน1,000,000%เติมเกม LoL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยในรูปแบบ UID และ ID Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆ ก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะ ทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน www.indexgame.in.th มีทีมงานพร้อมดูแล 24 ชั่วโมงเลยค่ะให้บริการมามากกว่า 10 ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ แล้วก็พิเศษสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ indexgame.in.th นะคะ คุณจะมีโค้ดพิเศษจากช่อง HeimerGinger ก็คือ indexllyrip 10 เพื่อให้รับส่วนลดไปเลย 10 บาทในทุกแพ็คนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาจากช่อง HeimerGinger ก็อย่าลืมใช้ด้วยนะ โอเค เราไปกดสุ่มกันเลยค่ะ ขอสวดมนต์ก่อน อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ เริ่มที่ 10 กล่องแรกก่อนละกัน เห็นเขาว่าสุ่มทีละ10จะได้นะ 1 2 3 โอเค คือมันการันตี แค่ skin เดียวก็คือจะให้ฉันมาแค่ skin เดียวตลอดเลยใช่ไหม สภาพ มาดูกันนะคะเราได้ skin อะไร อุ๊ยเกวน น่ารัก เลิศเกิน คุณนา ทำถูกทำถึง เราก็จะมาสุ่มกันไปทีละ10กล่องนะคะ นี่ โอเดโซน่าเลิศเกิน เอาจริงๆมันไม่คุ้มหรอก ซื้อ Mega Bundle นะคุ้มกว่าแหละ อย่างที่เราเคยบอกไปในรีซนาแต่ว่าเราอยากสุ่มอันนี้นะคะ สุ่ม Endgame Performance ซึ่งเราอะแบบ คือมันสวยอะถึงแม้ว่าเราจะมีอื่นแต่เราก็อยากได้อยู่อะ สุ่ม 20 กล่องแล้ว ทำยังไงดี ลองสุ่มอีก 10 กล่องไหม มา เอื้อ เอื้อ โอเค มันจะเกลือค่ะเนี่ยทารานสุดหล่อของเรา โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ที่แปลว่าเกลือนั่นแหละ ให้ตายเถอะ ทำยังไงดีวะ ซื้อไอ้พวกนี้ไปก่อนละกัน เป้าหมายตอนนี้เรามีแค่ไอ้ตัวนี้นะคะ ซึ่งสุ่มไป30กล่องแล้วไม่มีท่าทีจะออกมาเลยอะ ถ้าเราจะเอาอีกเราต้องเสียประมาณ 7,000 ไวคอทุกคนว่าคุ้มไหม เราว่าไม่คุ้มเนาะ ดูแบบดูอีหยังวะมาก แต่เราว่าเราจะได้กล่องโปโล Energy นี่ไง เราขอมาสุ่มกันก่อนเลยว่าเราได้ตัวอะไรนะคะ เปิดเลย Open Chest โอเคใช้แท้มาก <laughs> แต่จริง skin นี่มันสวยนะทุกคน แต่เราแค่แบบไม่ค่อยได้เล่นลูเชียน ได้อยู่แกได้อยู่ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Chroma ของเกวนนะคะ นี่กดไปที่ Chroma Orb ด้านบนนะ มันจะมีให้มาเลย คือเราคิดว่าหลายคนก็คงสงสัยว่าแบบจะซื้อ Chroma Orb มันต้องทำยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าของเกวนนั้นมีสีอะไรบ้างเนาะ นี่จะมีสี lilac นะคะ เป็นสี Secret แล้วก็สี Violet สี Yellow สี Green สี Red Silver แล้วก็ตัวของ Blue นะคะ ซึ่งเราอยากได้อยู่แล้วแหละ ตัวของ Chroma น้องเกวนนะ คือรอบที่แล้วที่เราสุ่มของเซราฟีนกับของลิซันดาไปอะค่ะ อันนี้แล้วก็เคทลิน คือเรามีกันหมดแล้วนะ แต่ว่าคลิปที่แล้วเรา fail นะคะ ก็เลยลบคลิปที่นั้นทิ้งไปเพื่อที่จะได้มาอัดในคลิปนี้ใหม่แทน ทุกคนสงสัยว่าการทำงานของ Chroma มันทำงานยังไงนะคะ ยังมีหลายคนสงสัยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำให้ดูกันนะ Chroma เนี่ยมันมี buy this Chroma orb set ก็คือซื้อทั้งหมดเลย ไม่สนว่าเราจะได้อะไรนะคะ ก็จะใช้ six Chroma orb ก็คือใช้บัตรเนี่ย บัตรด้านบนเนี่ยเห็นไหมคะที่มันมี 15 ใบอะคือเราต้องมีอยู่ 60 ใบเว้ย แล้วก็เอามาซื้ออันนี้ ซื้อ 60 ticket นะคะ แล้วเราต้องซื้ออีก 10 ใบ เพื่อที่จะปลดล็อกสีของ Lilac นะอันนี้ เพื่อที่มันจะเป็นแบบสี Secret เนาะ แต่ว่าถ้าคุณอยากสุ่มเนี่ย เราก็จะมาสุ่มให้ดูกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า scanner scanner ซื้อได้โดย Blue Mode สำหรับคนที่มี Blue Mode เหลือๆแบบเราเลย Blue Mode ใช้ทีละ 200 แล้วก็มันจะ contain ออกไปได้ว่า มันจะมีสีไหนที่ไม่อยู่ในกล่องนี้นะคะเรากดไป 1 กดไป 2 แล้วก็ซื้ออีก 10 อันนะ โอเค มันจะรู้ได้ว่าสีของ orb เนี่ย สีซ้ายบนเนี่ย มันจะไม่มีสี Secret อยู่ แล้วถ้าคุณอยากตามหาสี Secret อ่ะ ก็ไปที่อันอื่น อย่างนี้แล้วก็กด กด กดนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้สี Secret แต่ว่ามันจะออกอันไหนก็ไม่รู้นะ มันเรียกว่ามันเป็นการ eliminate ออกไป การกำจัดออกไปว่าเราจะมีโอกาสที่ได้สีไหนบ้าง แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเราจะได้สีไหนอย่างแท้จริง ถ้าเราจะรู้ว่าเราจะได้สีไหนเราต้องกดสุ่มเท่านั้น แต่ว่าเราจะไม่เสียค่าโง่นะคะ คือรอบที่แล้วเราเสียค่าโง่ไปแล้ว เยอะมากแบบประมาณ 900 วายคออะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่อยากจะมาเสียอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ เราก็จะมาซื้อ full set กันไปก่อนนะคะ นี่เลย แล้วก็คือถ้าเราจำไม่ผิดมันสามารถปลดล็อกได้เลยหรือเปล่า หรือมันต้องไปซื้อใหม่ นี่ไงเออใช่ ขอโทษค่ะ คือเราเข้าใจผิดไปนิดหน่อย คือถ้าเรากดซื้อสีไปหมดแล้วทั้งหมด 6 สี แล้วใน 6 สีนั้นมีสี Secret มันจะแถมอีกสีหนึ่งมาให้เรา แต่ว่าถ้าเรากดซื้อแล้วใน 6 สีนั้นไม่มีสี Secret คือเป็นสีธรรมดาทั้งหมด เราต้องไปสุ่มหาสี Secret อีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าสี Secret มันจะออกมาเมื่อไหร่ตอนไหน เพราะฉะนั้นโชคดีนะคะ หลังจากที่ไปนอนคิดนั่งคิดมาแล้วนะคะ เราจะไปซื้อกันที่โต๊ะของป้ายนะคะ เนื่องจากเราก็ปรึกษาหลายๆคนมาว่า ฉันจะทำยังไงดีกับชีวิต เนื่องจากว่าฉันก็อยากได้ทารอน แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทารอนถึงแม้ว่าทารอนจะสวยนะคะเราก็ได้ข้อสรุปมาว่า เราก็อยากได้ป้ายอันนี้ใช่ไหมที่เราเคยบ่นกับทุกคนไปต้นคลิป แต่เราไม่เล่น Talon เว้ย คือเรามี Talon อยู่2 skin แต่เราโชว์เลย แต่เราไม่เล่นเล่นเลยเว้ย คือเราแบบซื้อมาเปลืองมาก อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราเคยซื้อ Talon อันนี้ตอน Immortal Journey นะคะ แล้วอันนี้ก็แบบซื้อมาตอนที่เราได้บัตรลดราคา แต่เราก็ไม่ได้ใช้ทั้ง2 skin เลยเว้ย เราแบบ <sighs> ช้ำใจ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะหล่อขนาดไหน แต่ว่าคุณก็จะไม่มีทางได้ตังเราถ้า 1,000 gemstone มันไม่ออกนะคะ ที่เราได้ใช้แน่ๆก็คือไอ้ป้ายคิวด้านหลังนะ ไม่ใช่ป้ายคิวสิ ป้ายที่มันเป็นหลังจบเกม ป้าย MVP นั่นเอง เราก็จะมาสุ่มกันเลย เราจะสุ่มไปทีละ10อันนะคะ เผื่อมันแจ็คพอตออก Max โอเค อุ๊ย ออกมา2 skin เหรอ ออก skin อะไรมา ทำไมมันมาออก2 skin ตอนที่แบบกล่องที่40วันเนี่ย เรา use กันก่อนนะคะโอเค
Another world,
เราได้แจ็คส์เนาะ
another chance to stop the end time.
แจ็คส์นะคะ อีกอันคืออะไร อุ๊ย แต่เราจะไม่สนใจนะคะ เราจะไปสุ่มกันก่อน นี่เลย จะได้ไหม มันจะแบบออกมาให้ไหมเนี่ย อย่าบอกว่าฉันต้องการันตีอีกอะคือมันจะไม่ออกจนกว่าจะการันตีจริงๆหรอวะ ฮะ อีหยังวะ ถ้ามันออกมาสี่ skin ในตอนกล่องที่90วะ ไอเกม ทำไม มันออกมาตอนนี้ ไม่งั้นฉันก็คงไปสุ่ม Talon ได้แล้ว โอ้ my god หยุดเท่านี้ก็ฉันทีเกม please ดูมันจะอยู่ที่95อุ๊ย นี่ มันอยู่ที่95กล่องนะคะ มันการันตีที่95กล่องไม่ต้องสุ่มถึง100กล่อง โอเค เราได้มาแล้วนะ เลิศ ดูสิ จะได้มาเท่าไหร่ โอเค เราได้โปโรเอเนจีอีก2นะคะ กล่องสุ่มโปโรเอเนจีอีก2คุ้มไหมเนี่ย ได้ skin โปโลคิงพิกส์มา มันไม่ได้ contain แต่ skin legendary นะคะ เพิ่งเห็นมัน contain skin epic ด้วย เปิดเลยดีกว่านะคะ แต่ขอเปิดกล่องโปโรก่อนนะ <laughs> แต่ละตัวชายแท้มาก โอ้ my god เปิดไปก่อนเด้อ โอเค ก็ชายแท้สุดๆไปเลยนะคะ <sighs> มาดูอันนี้กัน เริ่มที่ลีซินไปเลย ได้อยู่แก ได้อยู่ เพราะว่าเราซื้อตัว skin แบบสาวๆไปหมดแล้วไงเมื่อไรเลยตัวชายแท้แล้ว <laughs> ไม่นะ เฮ้ยคือเมื่อกี้เราสุ่มเลนก้าจนได้ไอ้นี่เลยเหรอ อุ๊ย อักชัน เฮ้ย skin อักชันนี้หล่อมาก แล้วก็อักชันเป็นตัวที่เราสุ่ม skin ได้ แต่ว่าเราไม่เล่นเลยเว้ยแบบ มันเป็นตัวที่เล่นยากนะคะ มันต้องแบบโหนู่นนี่นั่น โอ้โห ความชายแท้สุดๆ ชายแท้มาก แต่ละตัวรับไม่ได้ วาย <laughs> เฮ้ย แต่แบบตัดความชายแท้ออกไปแล้วว่าทุก skin ที่เราได้มันสวยนะเว้ยแบบสวยมากด้วย skin นี้ของทริน แล้วก็ skin เมื่อกี้ของจาวานนะคะ เฮ้ย ได้คาตาลีน่าแล้ว มีตัวสาวมาตัวหนึ่ง โชคยังเข้าข้างเราอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เล่นคาตาลีน่าเลยแม้แต่นิดเดียว นี่นูนู น่ารักมากเลย <laughs> เหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห ชายแท้ถือดาบสุดๆ นี่กล่องสุดท้าย ขอตัวหญิงแท้ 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 เฮ้ย มันออกจริงว่ะ <sighs> ก็ตามนี้นะคะ ทั้งส่วนของกล่องสุ่มแล้วก็ตัวของ Stargazer Series นะ ที่มันจะเป็นกล่องสุ่ม 95 อันนี้ สุ่ม 95 กล่อง มันจะได้ตัวของอันนี้นะคะ จะเป็น Asterium ซึ่งมันเป็นป้ายที่มันอยู่ด้านหลังเนาะ เสีย ไปเยอะเหมือนกัน เราขอคำนวณแป๊บหนึ่ง 130 คูณ 95 กล่อง จะอยู่ที่ 12,350 ไวคอนะคะ ซึ่งมันมาลดดีหลังๆอะสำหรับคนที่อยากได้ตัวของ Stargazer Series ใหม่ของ 2024 นะคะ เราคำนวณมาให้แล้วค่ะ ของ Talon จะเป็น 19,350 ไวคอส่วนของ Normal Stargazer ที่เป็นแพ็กเกจเนี่ย น่าจะลดราคาถึงอาทิตย์หน้าจะอยู่ที่ 3,680 ไวคอนะคะ ถูกมากๆ แล้วก็ป้าย MVP ที่เราซื้อไปในคลิปนี้ก็จะเป็น 12,350 ไวคอค่ะ บวกทั้ง 3 อันก็จะเป็น 35,380 ไวคอนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เหมาไปเลยค่ะ แต่เราขอเอาแค่ป้ายคิวกับไอตัวของ normal Stargazer ที่เป็น skin ปกติไปแล้วกันนะคะ คนที่อยากเติมฝากร้านเติมเกม Index Game Center ไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง HeimerGinger ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาเล่น skin Stargazer ให้ทุกคนได้ดูกัน ส่วนจะเป็นตอนไหนนั้นก็ต้องติดตามไว้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ